สวัสดีครับวันนี้นะ <coughs> ผู้เล่นตัวจริงของทางทีมเยือนก่อนนะครับนครแม่สอดยูไนเต็ดครับ ไล่มาจากผู้รักษาประตูครับเป็นชมพงษ์ครับ สัญชัยสิงห์สม นันทนัทต่อมีออกไปเยือนแม่สอด โบซิตี้ครับและสี่แควซิตี้เราอยู่อันดับ4ครับ ส่วนทางนครกิมมิกตลาดเพชรพิชยาปุ๋ยน้ำเศรษฐีนาทอง วิกตอรี่ฟุตบอล ถุงเท้ากันลื่น ลูกบอลเสื้อผ้าฝีมือครับและก็กรุงเทพประกันชีวิต เกมเริ่มครับ สี่แควซิตี้เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากทางซ้ายไปขวาครับมาในคอสแจ็คสวับหนึ่งครั้งแล้วไปไอ้ซ้ายพงศกรผู้สำริดล็อกเข้าขวาจะปั่น แล้วยิงเลยครับเฮ้ยเข้าเลยฮะ พรชัยแดงเจริญนะ จังหวะยิงไม่จับของพรชัยครับ นี่ครับ พงศกรยิงโดนสกัดออกมาพรชัยซัดด้วยซ้ายนะครับโอ้โหนะ นำไปแล้วสี่แควซิตี้ครับลูกยิงกันสวยงามครับพรชัยมีแจ็คเรียกขอพรชัยสับออกจัดเปิดยัดไปกระชากเองแล้วเปิดยัดเข้ามาจังหวะนี้เรายังได้อยู่แล้วจะยิงเฮ้ยเฮ้ยไม่เข้าเข้าไม่เข้าไม่เข้าโอ้โห โอ้โหเออร์ลี่เตะออกครับบอกยังไม่เอาแล้วยิงไกลจังหวะนี้แล้วมันเฮ้ย กองสกล จังหวะนี้ปั่นโอ้โหเปิดได้ไปเฮ้ยแล้วมงเข้าไหมไม่เข้าอีกแล้วเป็นล้ำหน้าครับ สัญชัย ทุ่มสี่แควทุ่มแจ็คโป่งเช็ดยังติดดาด้า แล้วอีกทีนึง แล้ว มาบังเจอกับแจ็คพิงกันเองโอ้แจ็คบอลลงดีสวยครับ พงศกรจ่ายออกไปครับให้ แล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับสี่แควซิตี้ขึ้นนำทางนครแม่สอดยูไนเต็ดอยู่ที่1-0ครับ กลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ แม่ขอนแม่สอดแล้วให้มาเอ้าแล้วเข้าไว้ครับสงกรานต์การิซอสงกรานต์ยิงแล้วจังหวะนี้โอ้โหเข้ามาบล็อกไว้ได้ทันนะ แจ็คไปแล้วจังหวะนี้แล้วยัดมายิงเลยเฮ้ยไม่เข้าอีกแล้วเลยไปอีกแล้วครับ ลีออนแล้วเล่นชิงกันจังหวะนี้ ช่วยกันดีเอาภูริเดชได้จังหวะปั๊มเปิดเข้ามาได้เฮ้ยเข้าไปแล้วครับลีออน2-0ครับ ทำจนสำเร็จนะภูริเดชลงมาเปลี่ยนเกมเลยฮะ นี่ครับจังหวะปั๊มบอลนะภูริเดชไปตามเก็บมาได้ครับแล้วเปิดเข้าเปิดด้วยซ้ายแล้วเข้าไปลีออนยิงด้วยซ้ายไม่จับเลยครับ เปิดมงได้ดาด้ามงเช็ดโอ้ยแล้วจังหวะลงเจ็บครับดาด้า แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับสี่แควซิตี้เอาชนะนครแม่สอดด้วยสกอร์2-0ครับ